สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม มาตรวจดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนกันยายนกันค่ะ มาดูเรื่องงานก่อนเลยนะคะ มองว่าการงานของคุณกุมในเดือนนี้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะยังเผชิญกับเรื่องของการชะลอตัว คือพวกเรื่องของการค้าขาย การเจรจาติดต่อ หรือการทำสัญญากับหุ้นส่วนและคู่ค้า มองว่าอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะถูกต่อรองราคา จนทำให้ผลกำไรเนี่ยลดลงแบบมากเลยนะคะ หรือบางครั้งเราอาจจะต้องยอมขายต่ำกว่าทุน เพื่อรักษาฐานลูกค้าเอาไว้นะคะ แล้วก็มองว่าเรื่องของการทำงานร่วมกับ partner เดือนนี้ไม่ค่อยโดดเด่น ควรจะโฟกัสไปเรื่องของการหาลูกค้าเก่าในอดีตที่หายไปอะค่ะ ดีกว่านะคะ รักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าประจำหรือลูกค้าใหม่ เมื่อเข้าสู่ครึ่งเดือนหลังมองว่าภาพรวมการทำงานจะกลับมามีความเคลื่อนไหว มันจะคึกคักมากขึ้นกว่าเดิม คุณอาจจะมีแรงบันดาลใจในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ หรือคุณอาจจะคิดนะคะ กระตือรือร้นในการที่จะวางแผนงานที่มันท้าทายกว่าเดิม การทำงานร่วมกับเจ้านายและเพื่อนร่วมงานมองว่าช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะจะราบรื่นขึ้น จะได้รับความร่วมมือ ได้รับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์บางท่านอาจจะมีโอกาสเดินทางไปต่างถิ่น ไปทำงานต่างถิ่น หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่มองว่าอาจจะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งส่งผลให้ผลงานโดดเด่นขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามในเดือนนี้มองว่าคุณจะค่อนข้างเครียดและจริงจังจนเกินไป บางครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอนะคะ ใช้คำพูดหรือท่าทีที่แข็งกร้าวเนี่ย มันก็เลยทำให้บรรยากาศในการทำงานมันค่อนข้างจะตึงเครียดนะคะ โดยเฉพาะกับลูกน้องคุณ ผู้ใต้บังคับบังคับบัญชาคุณเนี่ย คุณควรจะลดโทนการสื่อสารที่มันกดดันนะคะลงนะคะ แล้วหันมาใช้เหตุผลและความเข้าใจแทนค่ะ จะทำให้ทีมงานเนี่ยกล้านะคะที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ กล้าให้ความร่วมมือกับคุณมากขึ้น ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ มองว่าการติดต่อกับต่างประเทศ หรือการทำงานผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ มีเกณฑ์โดดเด่นมากขึ้นนะคะ คุณควรมองหาโอกาสใหม่ๆ ในการขยายตลาด หรือต่อยอดงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยี หรือโลกดิจิทัลค่ะ งานที่ต้องใช้ความรู้ ทักษะและการลงมือทำเนี่ย ควรจะทำด้วยตนเองนะคะ มองว่าเป็นจุดแข็งที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้มากขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ มองว่าเดือนนี้การเงินมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะ จากโครงการหรือโปรเจกต์ที่คุณได้ริเริ่มทำไว้ก่อนหน้านี้ ผลลัพธ์มันจะเริ่มงอกเงย คือจะมีคนบอกต่อ หรือว่าเกิดการขยายผลที่ชัดเจนมากขึ้น การทำการตลาดหรือโฆษณาที่เคยลงทุนไปจะเริ่มเห็นผลมากขึ้นด้วยนะคะ ทั้งยังได้รับการตอบรับหรือ feedback จากผู้ติดต่อเก่าๆที่กลับมาแสดงความสนใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากงานด้านการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นการสอนเฉพาะทาง การสอนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือการสอนที่เน้นภาคปฏิบัติ ซึ่งสามารถสร้างรายได้ต่อเนื่องให้คุณได้อย่างมั่นคงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมองว่าคุณยังมีโอกาสนะได้รายได้จากการทำงานร่วมกับเด็กๆ การจัดกิจกรรมให้กับเด็ก การทำโปรเจกต์พิเศษ หรือการจัดงานอีเวนต์นะคะที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวแบบนี้ก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มองว่าเรื่องของภาระหนี้สินยังเป็นสิ่งที่คุณต้องจัดการให้ดีอยู่นะในเดือนนี้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ของตนเอง หรือการช่วยเหลือคนใกล้ชิด ซึ่งอาจทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยมันตึงตึงมือนะ และอาจจะต้องพยายามหมุนอยู่บ่อยๆเลย สำหรับการลงทุนนะคะ ยังอยู่ในช่วงเรียกว่ามันครึ่งๆกลางๆ มันไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ค่ะ คุณอาจจะต้องปรับกลยุทธ์หรือแนวทางการลงทุนใหม่ๆค่ะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย คุณจะเริ่มเห็นทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ว่าควรจะลงทุนในพอร์ตไหนค่ะ เดือนนี้จึงถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเริ่มมีรายได้หลายทาง แต่ก็ยังที่จะต้องจัดการกับเรื่องของค่าใช้จ่ายและภาระผูกพันให้สมดุลกันอยู่นะคะ เพื่อไม่ให้ความก้าวหน้าที่ได้มาเนี่ยถูกกลบด้วยความกังวลทางการเงินค่ะ มาดูเรื่องของความรักบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่มองว่าเดือนนี้คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนและเหตุผลมากเป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากว่าตัวคุณแล้วก็คนรักเนี่ยต่างมีความเป็นตัวของตัวเองสูง คือต่างฝ่ายต่างยืนอยู่บนจุดยืนของตัวเองนะคะ ทำให้ความเห็นมันขัดแย้งกัน มันไม่ตรงกัน อาจจะเกิดเรื่องของการโต้เถียงหรือขัดแย้งได้ง่ายมากนะคะ หากคุณใช้อารมณ์มากกว่าการพูดคุยด้วยเหตุผลเนี่ยมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะบอบบางและนำไปสู่ความห่างเหินได้นะคะ บางคู่เนี่ยเรียกว่าถึงขั้นไม่อยากอยู่บ้านเดียวกันเลยนะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างมองว่าอีกคนเนี่ยเป็นตัวต้นเหตุของปัญหา แต่เกิดว่ามองลึกลงไปจะพบว่าจริงๆตัวคุณเองในเดือนนี้คุณจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวและจริงจังมากเกินไปนะ จนสร้างแรงกดดันให้กับคนรักโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวนะคะ ดังนั้นเดือนนี้คุณเองอ่ะควรจะลดความแรงของคำพูดเปิดใจฟังอีกสักอีกฝ่ายนะคะ แล้วก็พยายามที่จะสร้างบรรยากาศที่มันผ่อนคลาย จะช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมาดีขึ้นค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ มองว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีความรู้ความสามารถ คือดูมีเสน่ห์ในเชิงปัญญาเนี่ยนะคะ อาจจะพูดเก่ง ทำงานเก่ง เป็นนักธุรกิจ นักคิดนักพูดนะ หรือแบบเป็นสายแบบว่าสอนเลย คือความประทับใจเหล่านี้ก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาเจอกันแบบพูดคุยในระยะสั้นๆ อาจจะมีการทำกิจกรรมร่วมกันบ้าง แต่มองว่าอาจจะยังไม่พัฒนาไปถึงขั้นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เหตุผลเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยคือเดือนนี้คุณจะรู้สึกค่อนข้างหมกมุ่นหรือเครียดกับเรื่องของงานและเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็เลยอาจจะยังไม่พร้อมที่จะจะเปิดใจสานสัมพันธ์จริงจังในช่วงนี้ ความรักเดือนนี้ก็เลยเป็นไปอย่างเรียบๆนะคะ มีเรื่องให้รู้จักกันบ้าง แต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะพัฒนาไปไกลค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ